สวัสดีครับตอนนี้ก็มาถึงตลาดนากลางแล้วครับ
จะมี
ตลาดอาหาร ป่าอยู่ที่คุณจะเลือกจะกินแบบไหนครับ
ไม่ได้มีค่าทำอะไร
เออ
วันนี้เขา
เออแล้วครับ
เวลาเขาสร้างเนี่ยเขาจะใส่ชื่อหรือว่า
ไปดูนะครับ บ่าวอี๊ตหากิน หาเลาะครับวันนี้
อันนี้
โจ้ย ดงสาคูน้องงัว น้องงัวน้องควาย หมูควายครับ จักรจันทร์ อืมเห็ดพึ่ง ว่า โอ้หมาคำครับเขาเริ่มเก็บกันแล้วเก็บของแล้ว นะครับบลูยได้ยังครับเต็มหมาก่อน ลงมาเลือกดูก่อน แมงดา โอ้ย ปลาไหล อึง จะคล้ายขายมันคล้ายๆกัน อืมครับ
ต่อรองราคา ป้าหมูป้าหมูได้ของบ้านเก่า
อืมเลือกก็เลย
ถามได้เด้อ
เอาก็เอา
มีง่วงมีควายออกเองธรรมชาติคุณพี่จ๋ามีใครจ๋ามีหลากกล้วยเลือกได้นะคะของบ้านๆเราเลยค่ะพี่จ๋า
เฮ้ย
คือว่าย่างไปก็
ย่างก็ได้ มันมีข้างหน้าก็มี
อืมติดตรงนี้เลย
อืม ปลาโลดครับไม่ได้กินนานแล้ว ครับเดิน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 ดูครับว่าจะได้ยังไปกินกัน
หาไปเลยเนาะ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
วันนี้น้ำหนักลงไปอีกขนาดที่สร้างอึ้งมาหมาดๆสิบโลที่ยังเหลือเก่าโลนึง
ในน้องงัวครับ
เอานี่
อืม
เอี่ยว
เลือกเอา
หัวออกอันไหนครับหัวอันนี้หัวเนี่ย
ออกวัวออกควายออก
เอาไหนดีวะ
วัวฮะ
หัวนี่เป็นยัง
จ้าเอาวัวหรือควายดีคะ
ราคาสำคัญตี
เอาวัว
ราคาเท่ากันที่พี่
สรุปแล้วครับได้นี่ครับ ใครสนใจจะมานะครับ ตลาดนากลาง ตลาดอาหารป่า
มันเป็นสามร้อยห้าสิบดิ
ของสัตว์
สี่ร้อย อันนั้นเอีย
เอาหลุน
นี่หนูครับ
อันนั้นน้องหัว
เขาเรียกอันใครสร้างให้ดีๆเด้
ฝากติดตามครับช่องบ่าวอี๊ตอีกครั้งครับ
มีแต่ไข่
เอาเทียบเทียบบ่เนี่ย
ในค่าจะดีครับ
แซ่บเนี่ย
อันบ่เทียบเมื่อคืนเนาะ
ขอบคุณครับ